หนังเรื่องสิงห์สำออยของคุณดอกดินกัญญามาลย์นะครับ มี location ที่ไปถ่ายทำอยู่ด้านนอกแห่งหนึ่งซึ่งน่าสนใจ ก็คือที่วัดพระธาตุพนม เขาไปถ่ายในช่วงที่กำลังบูรณะ วัดพระธาตุพนมที่ตอนนั้น เขาเรียกว่าเกิดล่มนะครับพระธาตุพนมถล่มลงมาแล้วก็จะมีการบูรณะก็เลยกำหนดฉากนี้ให้คุณ พงษ์ดาพิมลพันธ์นั้นพานักเรียน ไปเที่ยวชม เรียกว่าไปไหว้พระที่วัดพระธาตุพนม โดยมีคุณชมชายฉัตรวิไลนะครับเป็นผู้ช่วยครูตามไปด้วย นี่คือเรื่อง สิงห์สำออยนะครับ ถ่ายทำในปี 2519 แล้วก็เข้าฉายเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 2520 ที่โรงหนังศาลาเฉลิมไทย แล้วก็สามย่านนะครับนี่เข้าไปถ่าย ในสถานที่จริงของวัดพระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนมนะครับ แล้วก็จะตัดแปะ เอาไปเป็นฉากที่เกี่ยวข้องกันที่คำชะอีแต่ว่าเป็นโรงถ่ายทั้งหมดนะครับก็คงไม่นำมาให้ดูวันนี้จะคัดมาเฉพาะฉากที่ดูแล้วเป็นสถานที่จริงที่ไม่ใช่โรงถ่าย แล้วก็จำได้ว่าเป็นสถานที่ใด ปรากฏว่ามีอยู่แค่2ที่เองนะครับสำหรับเรื่องนี้ที่ ดูแล้วแม่นๆชัดๆก็คือที่ วัดพระธาตุพนม กับบ้านของคุณดอกดินกัญญามาลย์เองนะครับที่ซอย โชคชัยร่วมมิตรนอกนั้นจะเป็น location ด้านนอก ที่เป็นฉากคิวบู๊ฉากจริงกันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสระบุรีหรือเปล่าแต่ว่าไม่มีจุดจับ ให้เห็นนะครับว่าเป็นที่ใดก็เลยต้องข้ามออกไปก่อน ทีนี้มาดู location ที่2ของหนังเรื่องนี้นะครับก็คือในบริเวณบ้านของคุณดอกดิน ด้านขวามือนะครับเมื่อสักครู่เดี๋ยวผมจะหยุดภาพให้ดู นี่ครับตอนนี้คนที่เดินมาก็คือ ตัวประกอบซึ่งต่อมาเป็นนางเอกหนังเรื่องมนต์รักขนมครกก็คือคุณอัชรารอดสัตราไปเปิดประตูให้นางเอกคุณมยุราธนบุตรคุณชมชายฉัตรวิไลเข้ามาดูคุณอัชรานี่ครับ อัชรารอดสัตราเมื่อครั้งเป็นตัวประกอบหนังของดอกดินกัญญามาลย์ ถ่ายทำที่บ้านของคุณดอกดินกัญญามาลย์ที่ ซอยโชคชัยโรมิตรคุณนี้คุณลัคนานงยาว สมัยก่อนก็ต้องเรียกว่าเป็น นางอิจฉาเป็นดาวยั่วได้นะครับ เพราะว่าในเรื่องนี้เขาจะมาแสดงเป็นแม่เลี้ยงของคุณ มยุราธนบุตรยังเห็นคุณอัชราอยู่ข้างๆอีกนะครับ นี่คุณดอกดินนะครับอยู่นอกบ้านซูมเข้าไปดู ซูมจากในบ้านเข้าไปแล้วนี่ก็รถวิ่งเข้ามา ในบ้าน คุณอัชรารอดสัตราก็วิ่งไปเปิดประตูนะครับไปรับเสื้อ คนข้างหน้านี้ไม่รู้นะครับแต่ว่าคุณอัชรานี่มีบทพูด นี่ครับนิดเดียวนะครับ แล้วก็ไปถ่ายที่สระว่ายน้ำนะครับเห็นไหมครับวิธีวางมุมกล้อง ต้องพยายามวางไม่ให้คนจับได้นะครับ ว่าเป็น location เดิมนะครับถ่ายผ่านต้นไม้มั่ง เปลี่ยนมุมมานั่งทางนี้มั่งนะครับแต่กำแพงเขียวๆนี่คนจำได้แต่ว่าหนังดอกดินอย่างที่บอกนะครับว่าปีละเรื่องคนลืมครับคนลืม คุณดอกดินนี่เวลาทำหนังนี่พอหนังจบนะครับเรียกว่าช่วง3 เดือนแรกที่หนังฉายนี่ แกจะนัดคุยกับบรรดาสายหนังบรรดาถ้าเป็นหนัง16ก็บรรดานักพากย์หนัง เอามานั่งคุยกันว่าสายนั้นเท่าที่จับดูนะครับเพราะว่า checker เวลาไปฉายหนังนี่ เขาจะนั่งดูหนังด้วยเขาจะดูปฏิกิริยาว่า หนังในต่างจังหวัดนั้นคนดูชอบบทบาทไหนชอบอะไรแล้วคุณดอกดินก็จะจำเอาไว้นะครับว่า สมมุติว่าหนังเรื่องแหม่มจ๋าคนชอบฉากแบบนี้นะครับหนังเรื่องสิงห์สำออยคนชอบฉากแบบนี้แกก็จะเอาฉากแบบนั้นมาไว้เป็นฉากในความทรงจำแล้วพออีกปีหนึ่งทำหนังแกจะเอาฉากเหล่านั้นนะครับมายำรวมกันแล้วก็เกิดเป็นบทหนังขึ้นมา คนถึงแซวนะครับแซวคุณดอกดินว่า ทำไมคนที่เขียนบทหนังของคุณดอกดินเนี่ยชื่อมันเยอะเหลือเกิน <laughs> เป็นคุณดอกดินเองหรือเปล่าแกไม่ตอบครับแต่จริงๆนะใช่นะครับคุณดอกดินเป็นคนเป็นศิลปินที่ มีความสามารถนะครับแต่ว่าในสมัยก่อนนั้นบางทีคนไม่นิยมคนเก่งนะครับวันแมนโชว์นี่คนไม่เอา คนชอบทำงานเป็นทีมแต่ว่าสมัยก่อนนั้นต้อง วันแมนโชว์เป็นหลักเลยนะครับผู้กำกับแทบทุกคนเป็นวันแมนโชว์เพียงแต่ว่าเปิดเผยตัวเองในลักษณะนั้นคนจะไม่ชอบนะครับก็เลยต้องบางทีมีนามแฝงใช้ชื่อลูกชื่อหลานชื่ออะไรเยอะแยะนะครับในการที่จะทำให้หนังนั้นไม่ใช่ทำแค่คนเดียว